สวัสดีครับ ผมนายเอกชนอุดมวงศ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีชัยภูมิ รหัสอบรม เอฟ สามสองสองสี่ วันนี้จะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสมรรถนะของผู้บริหาร ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันในส่วนตัวแล้วผมคิดว่าสมรรถนะที่สำคัญในขณะนี้ก็คือความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำก็คือผู้ที่มีความสามารถหรือความตั้งใจในการเป็นผู้นำกลุ่ม สามารถปกครองรวมถึงกำหนดทิศทาง กำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมายวิธีการทำงาน ให้ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือทีมงานปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่น ซึ่งมีประเด็นที่สำคัญอยู่ ห้า ประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง ก็คือการนำพาหน่วยงาน การนำพาผู้ใต้บังคับบัญชาก้าวไปสู่พันธกิจ ตามที่ได้กำหนดไว้ ประเด็นที่สอง ผู้นำต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และยึดหลักและยึดหลักธรรมาภิบาล ในการปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา ประเด็นที่สาม ผู้นำควรให้การดูแล เป็นที่ปรึกษาและคอยช่วยเหลือปกป้องผู้ใต้บังคับบัญชา และชื่อเสียงขององค์กร ประเด็นที่สี่ ผู้นำต้องส่งเสริมและกระทำการเพื่อให้ผู้ใต้บังคับบัญชาปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ประเด็นสุดท้าย ผู้นำในการทำงานต้องกำหนดเป้าหมายทิศทางที่ชัดเจน และใช้อำนาจอย่างยุติธรรม ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสมรรถนะผู้บริหารไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ